แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 207 ไม่กระทบเลย จินเฉินและม่านซีรู้สึกหวาดกลัวและต้องการออกไปทันทีน่าเสียดายที่พวกเขาช้ากว่าบ่าวรับใช้ของฮันชิ พวกเขาเห็นบ่าวรับใช้ร่างใหญ่รีบเดินมา นางจ้องมองจินเฉินและพูดจาหยาบคายเสียงดังว่าอนุจินเฉินมาด้อมด้อมมองมองที่นี่ทำไมหรือ เสียงตะโกนนี้ทำให้ฮันชิและเฟินเฟินไดไตแม้แต่นักแสดงบนเวทีก็หยุดเมื่อมองตรงไปในทิศทางของจินเฉินฮันชิไม่ยิ้มนางออกไปก่อนที่อารมณ์โกรธจะพุ่งออกมาขณะที่นางกำลังจะทำร้ายเฟินเฟินไดคว้าข้อมือของนางไว้จากนั้นนางก็ได้ยินเฟินเฟินไดพูดเสียงดังว่าเป็นแม่รองจินเฉินเป่ยเอ๋อเชิญแม่รองจินเฉินมานั่งเร็ว บ่าวรับใช้ที่เรียกว่าเป่ยเอ๋อหันกลับมาและโค้งคำนับเฟินเฟินใดพลางพูดว่าเจ้ากะจากนั้นนางก็ทำสีหน้าไม่ยินดียินร้ายเมื่อนางทำท่าให้จินเฉินก้าวไปข้างหน้าแม่รองเชิญทางนี้ท่าทางของนางไม่ได้จะชวนดูนครคอนเลยแต่ดูเหมือนว่านางกำลังตัดสินความผิดทางอาญาซึ่งทำให้จินเฉินตัวสั่น ม่านซีที่ตอบสนองเร็วขึ้นรีบพูดขึ้นมาว่าเราผ่านมาที่นี่เมื่อได้ยินเสียงของละครเราเลยมาดูกันเราจะไม่รบกวนคุณหนูสี่และอนุฮันแล้วเจ้ากะขณะที่นางพูดสิ่งนี้นางดึงจินเฉินและเดินออกไป แต่เป่ยเอ๋อเร็วกว่าเดินไปขวางทางนางไม่ได้พูดอะไรมากเพียงแค่พูดซ้ำๆว่าคุณหนูสี่เชิญเจ้าไปดู ม่านซีขมวดคิ้วเนื่องจากนางรู้ว่าเรื่องในวันนี้อาจไม่ง่ายเกินไปที่จะรับมือเห็นได้ชัดว่าฮันชิกำลังจะสร้างปัญหาถ้ามันเป็นแค่นางมันจะง่ายกว่าที่จะจัดการพวกเขาเป็นอนุไม่มีใครอยู่ในอันดับที่สูงกว่าอีกอย่างไรก็ตามมีเฟินเฟินใดอยู่แม้ว่านางจะเป็นเพียงบุตรสาวของอนุแต่สถานะในครอบครัวของนางยังคงสูงกว่าของอนุ ไปดูกันเถอะจินเฉินพูดและจับเสื้อคลุมแน่นจากนั้นนางก็เดินไปที่สวน ฮันชิมองจินเฉินเดินเข้าไปทีละก้าวเมื่อเห็นว่านางสวมเสื้อกันหนาวราคาแพง หัวใจของนางก็บีบรัดแน่น ไม่กี่วันที่ผ่านมาเฟิงจินหยวนก็สามารถหาซื้อผ้าได้แต่ไม่ได้มอบให้กองกลางของคฤหาสน์เขาเอาไปตัดชุดเสื้อผ้าให้จินเฉินมีผู้หญิงหลายคนในคฤหาสน์แต่มีเสื้อผ้าเพียงชุดเดียวนางอิจฉาอย่างมาก แต่นางก็รู้สึกกังวลได้ ตอนนี้จินเฉินสวมชุดนี้ต่อหน้านางถ้านางไม่พยายามยั่วยุแล้วมันคืออะไร เมื่อคิดถึงประเด็นนี้ความโกรธของฮันชิก็พุ่งสูงขึ้น นางจ้องมองจินเฉินอย่างอาฆาตและถามอย่างเยือกเย็นเจ้ามาด้อมด้อมมองมองที่นี่แทนที่จะอยู่ที่เรือนของเจ้าอย่างเชื่อฟัง จินเฉินไม่มีความตั้งใจที่จะโต้เถียงนางเพียงแต่พูดว่าพี่สาวจ้างละครมาเล่นที่คฤหาสน์เฟิงข้าได้ยินข้าก็มาดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกำลังจะกลับเรือนเจ้ากะ อยากรู้หรือฮันชิตะโกนในเมื่อเจ้ามาทำไมเจ้าไม่เข้ามาดีๆกลับเลือกที่จะแอบมอง นางหันไปมองไปทางนักแสดงบนเวทีน้องสาวไม่กล้าพบนักแสดงเพราะกลัวจะตกหลุมรักใช่หรือไม่ พี่สาวอย่าพูดไร้สาระเจ้าค่ะใบหน้าของจินเฉินเปลี่ยนเป็นสีแดงข้าแค่จะมาดูและข้าก็จะกลับไปแล้วเจ้าค่ะ เฟินเฟินได้เหลือบมองไปที่จินเฉินพลางกล่าวว่าแม่รองจินเฉินไม่ต้องรีบในเมื่อเจ้ามาแล้วทำไมไม่นั่งดูกับเราโอ้ใช่แล้ว นางมองดูถ้วยชาบนโต๊ะชาหมดแล้วเราคงต้องรบกวนแม่รองจินเฉินช่วยเติมชาให้ จินเฉินกัดฟันและคิดกับตัวเองว่าคุณหนูสี่ชอบก่อเรื่องตั้งแต่นางยังเด็กหากนางโตกว่านี้นางจะเป็นเช่นไร แต่นางไม่กล้าต่อต้านเฟินเฟินใด ท้ายที่สุดไม่ว่านางจะเกี่ยวข้องกับบุตรสาวของฮูหยินใหญ่หรือบุตรสาวของอนุก็ถือว่าเป็นบ่าวรับใช้และไม่สามารถทำอะไรได้มากเป็นไปได้ที่คุณหนูใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้น นางเดินไปหยิบกาน้ำชาเพื่อรินชาให้เฟินเฟินใด เดิมที่นางเคยเป็นบ่าวรับใช้ ดังนั้นนางจึงไม่ต้องกังวลกับการรินชานางไม่ได้อ้าปากค้างและมือของนางไม่สั่นเพราะนางเทน้ำชาอย่างต่อเนื่อง คุณหนูสี่นี่คือน้ำชาของท่านหวังหม้อชานางโค้งคำนับ เฟินเฟินได้หยิบถ้วยชาขึ้นมาแล้วนำไปที่ปากของนาง นางทำท่าเจ็บปวด ทันใดนั้นนางก็โยนถ้วยชาลงบนพื้นอย่างรุนแรง ถ้วยแตกและน้ำชาก็กระเด็นบนพื้น เจ้าต้องการฆ่าข้าให้ตายเชียวหรือเฟินเฟินใดส่งเสียงร้องจ้องมองด้วยความโกรธขณะที่ชี้ไปที่จินเฉินจิตใจของเจ้าทำด้วยอะไรจึงเทชาร้อนๆให้ข้าดื่มเจ้าต้องการฆ่าข้าให้ตายงั้นหรือ ม่านซีไม่สามารถทนดูได้อีกต่อไป นางรีบพูดขึ้นมาว่าการน้ำชาวางอยู่บนโต๊ะมาพักหนึ่งแล้วคุณหนูสี่ดื่มมานานแล้วมันจะร้อนแค่ไหน เจ้าพูดกับข้าหรือเฟินเฟินได้โกรธจัดเอาล่ะแน่นอนว่าเจ้าเคยเป็นบ่าวรับใช้ที่เรือนจินอยู่มาก่อนหน้าถึงได้มีลิ้นที่แหลมคมกว่าคนอื่นๆแต่เจ้าไม่ได้เรียนรู้กฎใดๆเลยหรือเจ้าเป็นใครข้าเป็นใคร เจ้ามีสิทธิ์พูดจาเช่นนี้กับข้าหรือ ม่านซีรู้ว่านางไปไกลเกินไปแล้วสักพักนางไม่รู้ว่านางควรทำอะไร จินเฉินรู้ว่าพวกเขาโชคไม่ดีที่เข้ามาดูแม่ลูกคู่นี้เห็นได้ชัดว่าเฟินเฟินใดแกล้งเจ็บปวดแต่ม่านซีก็ยังคงพูดและทำให้นางลำบากใครจะรู้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น นางยิ้มและแสดงท่าทีที่ดุร้ายและจงใจดุม่านซีเจ้าขาดวินัยเมื่อเจ้านายพูดเจ้ากล้าพูดแทรกขึ้นมาได้อย่างไรเจ้าควรตบตัวเอง ม่านซีรู้ว่าจินเฉินกำลังทำสิ่งนี้เพื่อบรรเทาความผิดของนาง ดังนั้นนางจึงยกมือขึ้นโดยไม่พูดอะไรเลยและตบหน้าตัวเองสองครั้ง เมื่อเห็นม่านซีตบตัวเองฮันชิและเฟินเฟินใดก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นก่อนหน้านี้จินเฉินและม่านซีเป็นบ่าวรับใช้ของเฉินซื่อทั้งคู่เฉินซื่อเป็นฮูหยินใหญ่มักจะเย่อหยิ่งและเจ้ากี้เจ้าการอยู่เสมอ นางยังยกสถานะของบ่าวรับใช้ในสวนของนางเองทุกคนล้วนหยิ่งยโสเฟินเฟินใดเป็นเพียงบุตรสาวของอนุและทั้งสองก็มองนางอย่างดูถูกเสมอ อย่างไรก็ตามตอนนี้มันแตกต่างกันเฉินซื่อเสียชีวิตและสถานะของพวกเขาเปลี่ยนไปบวกกับการที่เฟิงจินหยวนไม่ได้อยู่ที่คฤหาสน์เพื่อปกป้องพวกเขาอีกต่อไปพวกเขาเป็นเหมือนหงส์เพลิงไร้ขน แต่เฟินเฟินใดไม่เชื่อว่าทั้งสองเป็นหงส์เพลิงพวกเขาไม่มีอะไรมากไปกว่าของเล่นสำหรับคนอื่น หือมอนางจ้องมองที่จินเฉินและตะคอกเมื่อบ่าวรับใช้สามารถบินไปกิ่งก้านอื่นได้นางก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าอีกาหากนางต้องการที่จะเป็นหงส์เพลิง ทันใดนั้นฮันชิก็เกิดความคิดที่น่ารังเกียจจินเฉินเจ้าร้องเพลงเป็นไม่ใช่หรือ จินเฉินตกตะลึงแล้วส่ายหัวไม่เป็นเจ้ากะ เฟินเฟินได้กล่าวถ้าเจ้าร้องไม่เป็นเจ้าก็สามารถเรียนรู้ได้แม่รองฮันชอบดูละครเหล่านี้เมื่อวานนี้ท่านพ่อพูดกับนางว่าเราสามารถเชิญนักแสดงให้มาแสดงที่คฤหาสน์ได้วันนี้ทั้งคณะเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ถ้ามีนักแสดงสอนเจ้าหลังจากที่เจ้าได้เรียนรู้เจ้าก็จะสามารถแสดงให้เราดูได้ จินเฉินรู้สึกถึงคลื่นของความอัปยศสูที่พุ่งขึ้นมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นางเป็นผู้หญิงของเฟิงจินหยวนแต่เฟิงเฟินใดต้องการให้นางเรียนรู้วิธีการแสดงจากนักแสดงเหล่านี้นางจะเรียนรู้อาชีพชั้นต่ำได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าจินเฉินยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับฮันชีจึงตวาดออกมาว่านี่มันอะไรกันเจ้ากล้าที่จะเพิกเฉยต่อคำสั่งของคุณหนูที่สี่หรือ จินเฉินรู้สึกสับสนและมองเฟินเฟินใดพลางเอ่ยว่าหากคุณหนูสี่และพี่สาวฮันอยากดูละครมีนักแสดงมาแสดงจริงๆจินเฉิน ข้าบอกให้เจ้าแสดงดังนั้นเจ้าก็ต้องแสดงทันใดก็เฟิงเฟินใดก็ตะโกนออกมาเสียงตะโกนเหล่านี้ทำให้แม้แต่ฮันชีก็สั่นไหวเจ้ายืนอยู่ที่นั่นเพื่ออะไรขึ้นไปบนเวที เป่ยเอ๋อบ่าวรับใช้เห็นว่าเจ้านายของนางโกรธ นางรีบดึงจินเฉินและบีบแขนนางอย่างแรงคุณหนูสี่บอกอนุจินเฉินให้ขึ้นไปบนเวทีก็รีบขึ้นไปสิ จินเฉินส่ายหน้าของนางคุณหนูสี่ท่านไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ ทำไมข้าถึงทำไม่ได้ล่ะเฟินเฟินใดมองดูนางอย่างดูถูกอนุกล้าบอกคุณหนูว่าไม่สามารถทำอะไรได้เจ้ามีสิทธินั้นหรือไม่ เป่ยเอ๋อเข้ามาแทรกในเวลาที่เหมาะสมอนุจินเฉินคิดให้รอบคอบคุณหนูสี่ใช้แส้เฟิงในขณะที่เจ้าเป็นแค่อนุที่ไม่สามารถใช้แส้นั้นได้ ด้วยคำพูดเหล่านี้จินเฉินก็รู้สึกเสียใจ ถูกต้องเฟินเฟินใดพูดถูกแม้ว่านางจะถูกรังแกอย่างเห็นได้ชัดเจน นางจะทำอะไรได้ เมื่อคิดถึงอย่างนี้นางก็ไม่ได้ต่อสู้อีกต่อไปเมื่อมองไปรอบๆนางเหลือบไปที่เวทีที่หยุดเล่นนางกัดฟันแล้วนางเดินขึ้นไป นักแสดงย้ายไปด้านข้างเพื่อให้ที่ว่างแก่จินเฉินจากนั้นเขาก็ส่งยิ้มหวานกับฮันชีและถามว่าข้าขอถามได้หรือไม่ว่าผู้หญิงคนนี้ที่ขึ้นมาบนเวทีเป็นใคร ฮันชิหัวเราะแล้วตอบนางเป็นแค่อนุ ม่านซีจ้องมองที่ฮันชิและคิดว่าผู้หญิงคนนี้ระยังอายมาก นางก็เป็นอนุเช่นกัน แต่นางกลับพูดอย่างนั้น จินเฉินหมดความสนใจในการโต้เถียงกับฮันชินางเพียงแค่พูดว่าข้าไม่รู้วิธีแสดงจริงๆโปรดอย่าสร้างปัญหาให้ข้าอีกต่อไปในใจของนาง นางสวดอ้อนวอนให้เฟิงหยูเฮงมาที่สวนดอกไม้ในเวลานี้ GAB จินหยวนออกจากเมืองหลวงไปแล้ว ดังนั้นคนเดียวที่สามารถปกป้องนางคือคุณหนูรอง เฟินเฟินได้หยิบชาขึ้นมาหนึ่งถ้วยแล้วมองไปที่เวทีตาของนางเหล่มออง นางถามจินเฉินทุกคนเป็นหญิงสาวที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและมีทักษะในศิลปะทั้งสี่แม้ว่าเจ้าจะไม่เก่งเจ้าก็ควรมีทักษะหนึ่งหรือสองอย่างเจ้าสามารถทำหนึ่งในนั้นเจ้าไม่รู้จักศิลปะทั้งสี่และเจ้าไม่รู้วิธีการแสดงเจ้าทำอะไรได้เป็นไปได้อย่างไรที่คฤหาสน์เฟิงของเราเลี้ยงดูคนที่ทำอะไรไม่เป็นและไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร คำพูดของเฟินเฟินใดไม่ดีและหยาบคายจินเฉินยืนอยู่บนเวทีอย่างใจหายนางรู้สึกว่านางโดนดูถูกเหยียดหยามแต่นางไม่มีอำนาจที่จะต่อต้าน ฮันชิโบกมือให้กับนักแสดงแสดงต่อไปเปลี่ยนเพลง นักแสดงก็ปฏิบัติตามอย่างดีในการจัดเลี้ยงตามความต้องการของผู้ชมในขณะที่เขาร้องเพลงเกี่ยวกับบ่าวรับใช้ที่กลายเป็นเจ้านายซึ่งทำให้ฮันชิต้องแผ่เสียงหัวเราะ เฟินเฟินไดหัวเราะด้วยแต่นางก็เตือนฮันชิเจ้าอย่าหัวเราะแรงเกินไประวังอย่าให้กระทบต่อตั้งครรภ์ของเจ้า ฮันชิหัวเราะอีกครั้งแล้วลูบหัวของเฟิงเฟินไดว่ามันไม่เร็วขนาดนั้นคุณหนูสี่นั้นยังเด็กเกินไปเป็นเรื่องปกติที่จะไม่เข้าใจสิ่งต่างๆแม้ว่านางจะพูดเรื่องนี้นางก็กังวลอย่างมากเกี่ยวกับว่านางงอจะตั้งครรภ์หรือไม่ผ่านมาหลายปีแล้วเมื่อเฟิงจินหยวนปลดปราณนางก่อนหน้านี้นางทำได้เพียงให้กำเนิดเฟินเฟินไฟคนเดียวเป็นไปได้หรือไม่ที่นางจะตั้งครรภ์อีกครั้ง แต่ถ้านางไม่ตั้งครรภ์ไม่ต้องพูดถึงเฟินเฟินใดว่านางจะถูกกระทำอย่างไรบ้างแม้ว่านางจะไม่รู้สึกงอ ด้านล่างเวทีคู่มารดาและบุตรสาวนั้นหยิ่งมากในขณะที่อยู่บนเวทีจินเฉินก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้ในขณะที่นักแสดงยังคงแสดงต่อไปนางไม่รู้ว่านางจะต้องยืนบนเวทีนี้นานแค่ไหนเพราะคุณหนูรองไม่ปรากฏตัวตามที่นางหวังในความเป็นจริงไม่มีใครในคฤหาสน์เดินมาที่สวนดอกไม้ นางเริ่มตระหนักว่านางหุนหันพลันแล่นและสอดรู้สอดเห็นมากเกินไปมันเป็นไปไม่ได้ที่การกระทำดังกล่าวจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นแต่พวกเขาสามารถแกล้งทำเป็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วทำไมนางถึงรีบเร่งในท้ายที่สุดมันก็ยังไร้ความสามารถ ในเวลานี้เฟิงหยูเฮงอยู่ในร้านขายยาเตรียมตรวจขาของซวนเทียนหมิง นางสามารถระบุได้ว่ามีการแตกหักแต่นางต้องรอผลการเอ็กซเรย์ก่อนที่จะตัดสินความรุนแรง ไม่มีสิ่งใดในร้านขายยาที่มีปัญหากับอายุการเก็บรักษาในความเป็นจริงแม้แต่ยาที่ใช้ในการผ่าตัดก็ยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดมีดผ่าตัดของนางจะไม่ขึ้นสนิมและก้านสำลีก็ไม่แห้งบนโต๊ะทำงานของนางก็ไม่มีฝุ่นถึงกระนั้นนางยังคงทำความสะอาดมีดผ่าตัดอย่างระมัดระวัง ในวันแรกที่นางมาถึงโลกนี้ นางรักษาขาของซวนเทียนหมิงในเวลานั้นนางเชื่อว่ามันได้รับการรักษาถูกต้องแล้วอย่างไรก็ตามนางไม่คิดว่าขาที่นางดูแลเป็นการส่วนตัวจะได้รับบาดเจ็บอีกครั้งโดยพวกเฉียนโจว นางจะรู้สึกดีกับสิ่งนั้นได้อย่างไร
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ